ฟังก์ชันคู่และฟังก์ชันคี่เป็นคู่ประเภทหนึ่งของฟังก์ชันที่เราได้เรียนรู้กันไปแล้วนะครับ โดยมีนิยามดังนี้ครับ ซึ่งพอเห็นแบบนี้ใครหลายคนก็คงสงสัยใช่ไหมล่ะครับว่า แล้วเราจะรู้ฟังก์ชันพวกนี้ไปเพื่ออะไร ก็ถ้าสังเกตนะครับ ในส่วนของฟังก์ชันคู่นั้น ถ้าเราใส่ argument ที่เป็นค่าลบเข้าไป ค่าฟังก์ชันนั้นจะมีค่าเท่ากับฟังก์ชัน ซึ่งมี argument เป็นค่าบวกของค่านั้นครับ หรือพูดง่ายๆก็คือ ฟังก์ชันนี้จะทำการกินเครื่องหมายลบเข้าไปครับ ส่งผลให้กราฟของฟังก์ชันคู่นั้นมีความสมมาตร หรือ symmetric นะครับ ในขณะที่ฟังก์ชันคี่นั้น ถ้าเราใส่ argument ที่เป็นค่าลบเข้าไป ค่าฟังก์ชันที่เราได้นั้นจะมีค่าเท่ากับค่าลบของฟังก์ชันที่มี argument เป็นค่าบวกแทนครับ หรือพูดง่ายๆก็คือ ตัวฟังก์ชันนี้จะทำการคายเครื่องหมายลบออกมาแทนครับ ซึ่งส่งผลให้กราฟของฟังก์ชันคี่นั้นมีความปฏิสมมาตร หรือ anti-symmetric นั่นคือกราฟฝั่งซ้ายและฝั่งขวานั้นจะเป็นกราฟเดียวกัน แต่ด้านหนึ่งกลับหัว หรือเราอาจจะมองว่าเป็นกราฟที่ถ้าเราหมุน 180 องศา เราก็จะยังได้กราฟเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งรูปแบบของฟังก์ชันเหล่านี้จะมีประโยชน์ต่อการคำนวณค่าอินทิกรัลที่เราจะได้เรียนรู้ในส่วนเนื้อหาเรื่องแคลคูลัสครับ ก็ถ้าจะให้พูดคร่าวๆนะครับ การอินทิเกรตนั้นเราสามารถมองว่าเป็นการหาพื้นที่ใต้กราฟได้ครับ แต่พื้นที่ใต้กราฟที่เป็นบวกนั้น เราจะคิดเฉพาะพื้นที่เหนือแกน x นะครับ โดยหากเราทำการอินทิเกรตรอบจุดสมมาตรกับฟังก์ชันคู่นั้น ค่าอินทิกรัลหรือพื้นที่ใต้กราฟนี้จะมีค่าเท่ากับ 2 เท่าของพื้นที่ใต้กราฟข้างใดข้างหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าพื้นที่ใต้กราฟข้างซ้ายและข้างขวานี้ ต่างก็มีค่าเท่ากันนะครับ ในขณะที่ถ้าเราทำการอินทิเกรตฟังก์ชันคี่นั้น เราจะสามารถตอบได้ทันทีนะครับว่าค่าอินทิกรัลหรือพื้นที่ใต้กราฟนั้นจะเป็น0เนื่องจากว่าพื้นที่ด้านซ้ายและด้านขวานี้ต่างก็มีพื้นที่เท่ากัน แต่มีเครื่องหมายตรงกันข้าม จึงเกิดการหักล้างกัน ก็ที่มาของชื่อฟังก์ชันคู่และฟังก์ชันคี่นะครับ ก็มาจากการที่เราพิจารณาฟังก์ชันพหุนาม โดยถ้าเอกนามนั้นยกกำลังด้วยเลขคู่ เราจะได้ฟังก์ชันคู่ครับ เพราะค่าลบที่ยกกำลังด้วยเลขคู่ จะได้ค่าบวกเสมอครับ ในขณะที่ถ้าเรายกกำลังเอกนามด้วยเลขคี่นั้น เราก็จะได้เป็นฟังก์ชันคี่ครับ เพราะค่าติดลบที่ยกกำลังด้วยเลขคี่นั้น จะได้ค่าลบเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็อีกเล็กน้อยในการจำชื่อภาษาอังกฤษของฟังก์ชันเหล่านี้นะครับ ในส่วนของฟังก์ชันคู่นั้นจะเป็น even function เนื่องจากคำว่า even นั้นแปลว่าเท่ากันนะครับ ซึ่งแสดงถึงกราฟที่มีความสมมาตร อีกทั้งตัวอักษรของคำว่า even นั้นจะมี 4 ตัวอักษรนะครับ ซึ่งก็เป็นเลขคู่ ในขณะที่ฟังก์ชันคี่หรือ odd function ซึ่งคำว่า odd นั้นจะแปลว่าแปลก ซึ่งแทนถึงความเป็นปฏิสมมาตร รวมทั้งตัวอักษรนั้นจะมีจำนวน 3 ตัวอักษร ซึ่งเป็นเลขคี่นั่นเองครับ